สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2565 กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกัน ไปดูที่ PowerPoint กันเลยนะคะ PowerPoint มาแล้วนะคะ คณิตศาสตร์วันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2565 แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกคณิตศาสตร์เล่ม 2 ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ PowerPoint ไม่ยอมไปค่ะ นะคะ เล่มนี้ขึ้นมาเลย แล้วก็เปิดไป ในแบบฝึกหัดที่ 11.9 ค่ะ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ2นะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้ว1นะคะ เอาละค่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ค่ะบอกว่าโต๊ะตัวหนึ่งยาว 4 เมตร นำโต๊ะตัวที่2มาวางต่อกับโต๊ะตัวที่1ได้ความยาวรวม 9 เมตร โต๊ะตัวที่2ยาวกี่เมตร เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาสร้างภาพกันนะคะ โต๊ะตัวที่1เนี่ยยาวอยู่ 4 เมตรค่ะเด็กๆ4 เมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาโต๊ะตัวที่2มาต่อค่ะ แล้วเขาไม่ได้บอกว่าโต๊ะตัวที่2นี้ยาวเท่าไหร่ เขาบอกว่า เมื่อต่อกันแล้วนะคะ สองตัวนี้ยาวอยู่ 9 เมตรค่ะเด็กๆ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไร วิธีหาคำตอบก็คือถ้าเราจะหาว่า อะไรบวกอะไรได้เดี๋ยวนะคะเอาโต๊ะตัวที่1กับโต๊ะตัวที่2มา บวกกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือ4บวกกับอะไร4ค่ะเด็กๆบวกกับ อะไร ได้9ใช่ไหมคะแล้วเราจะหาได้ยังไงล่ะคะอยากรู้เนี่ยสีแดงๆเนี่ยเด็กๆก็สลับค่ะเอา9มาค่ะ แล้วก็ลบออกด้วย4ลองมาทำนะคะ9นิ้วค่ะเด็กๆลบออก4นิ้วเหลือกี่นิ้วคะเหลือ5นิ้วค่ะเด็กๆไหนลองมาทวน ว่าคำตอบจะถูกไหมก็คือเอา4ไปบวก5ค่ะ มีอยู่4บวกอีก5ก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น9พอดี เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบโต๊ะที่2ก็ยาวอยู่ ตรงนี้ค่ะเด็กๆ5เมตรนั่นเองนะคะ โต๊ะสีแดงๆเอาละค่ะมาต่อข้อที่2แม่มีริบบิ้นอยู่ม้วนหนึ่งหลังจากใช้ไปแล้ว4เมตรยังเหลือริบบิ้นอยู่6เมตรเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตร เรามาดูริบบิ้นกันนะคะ ใช้ริบบิ้นไปแล้วขออภัยค่ะ เดี๋ยวให้มันตรงๆเนาะ ริบบิ้นนะคะ สมมติว่านี่ริบบิ้นนะคะ ที่ใช้ไปแล้ว4ใช่ไหมคะ แล้วก็ เหลือค่ะเด็กๆเหลืออยู่6ค่ะ เหลืออยู่6ถามอะไรเอ่ยคำถามจะอยู่ข้างหลังถามว่าเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาวกี่เมตรก็คือ ทั้งหมดเนี่ยยาวเท่าไหร่เอาไปทำอะไรกันคะ อยากรู้ทั้งหมดก็ต้องเอาไปบวกก็คือ4บวก6ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ6ไว้ในใจขึ้นมา4 6 7 8 9 10คำตอบก็คือ10เมตรเดิมริบบิ้นม้วนนี้ยาว10เมตรค่ะ เขียนเลขไทยนะคะเด็กๆเมื่อกี้คุณครูลืมไปขออภัย ตัวนี้ก็ต้องเป็นเลข5ไทยนะคะ เขียนเลขไทยเนาะเรียบร้อยแล้วสำหรับ2ข้อนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งหน้าค่ะเด็กๆวันนี้คณิตศาสตร์เราจะมาทำกัน2หน้านะคะไปดูที่อีกหน้าหนึ่งหน้าที่2ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะคะแต่เป็นโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนี่แหละค่ะ อ้าวมาแล้วค่ะ ว่าพ่อขุดหลุมปลูกต้นไม้ไปแล้ว8เซนติเมตรพ่อต้องขุดหลุมเพิ่มอีกกี่เซนติเมตรจึงจะได้หลุมลึก15เซนติเมตรหลุมค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะพ่อขุดไปแล้ว8เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้พ่อขุดไปแล้วนะคะ8ค่ะ แล้ว พ่อเนี่ยต้องการขุดให้มันไปถึงตรงนี้เลย15เซนติเมตรค่ะ ทั้งหมดเนี่ย15เซนค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะเด็กๆจะได้ดูชัดเจน หมดทั้งหมดนี้นะคะคุณพ่อต้องการลึก15ค่ะเด็กๆ อยากรู้ว่า เหลืออีกเท่าไหร่ก็คือก็ต้องเอา8มาบวกกับตัวนี้ใช่ไหมคะ8บวกกับอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ นะคะถึงจะลึกอยู่15เซนติเมตรคิดเหมือนข้อหนึ่งเมื่อกี้ค่ะเอามากลับกันก็คือเอา15นะคะ ลบ8จะได้เท่าไหร่ เด็กๆก็นับจาก8ไปถึง15ค่ะ8 9 10 11 12 13 14 15เท่าไหร่คะเด็กๆ7ใช่ไหมคะ เวลาคิดกลับกันเด็กๆก็เอา เวลาคิด กลับกันนะคะเด็กๆก็จะเอา8บวกกับ7ใช่ไหมคะลองมาทวนคำตอบว่าถูกไหมเด็กๆเอา8บวกกับ7 8ไม่แน่ใจขึ้นมา7 8 9 10 11 12 13 14 15ได้15พอดีเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ขุดไปแล้ว8ต้องขุดไปอีก7ถึงจะรวม15เซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งต้องการสร้างหอกระโดดสูงสร้างไปแล้ว3เมตรยังเหลือที่จะต้องสร้างอีก8เมตรค่ายลูกเสือต้องการสร้างหอกระโดดสูงให้มีความสูงกี่เมตรนะคะตอนนี้สร้างไปแล้ว3ค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังจะต้องสร้างขึ้นไปอีก8ค่ะเด็กๆ คำถามก็เลยเกิดขึ้นมาว่าถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสูงเท่าไหร่ อยากรู้ตรงนี้ก็ต้องเอาไป ใช่แล้วเอาไปบวกก็คือเอา3บวกกับ8นั่นเองใช่ไหมคะ8ไว้ในใจขึ้นมา3 8 9 10 11 11เมตรเพราะฉะนั้นค่ายลูกเสือแห่งนี้ต้องการสร้างหอกระโดดสูงให้มีความสูงทั้งหมด11เมตรค่ะ11ไทยเขียนลงไป เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกการลบของเรานะคะ วันนี้เราทำด้วยกัน2หน้านะคะแล้วเด็กๆก็ไม่มีงานค้างแล้วด้วยสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะเด็กๆก็มาติดตามว่าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันอีกนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ